เฮ้ย Wizard War จะทำให้ใน
เดี๋ยวผม
turn นี้ไม่สามารถเสีย life ได้มากกว่าหนึ่ง
ถ้าผมล้มเหลวในการเก็บ sample ไปเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนดันขนาดนี้ไอ้ร้อยเหรอ
ผมไม่ได้เกี่ยวกับ จ่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะแต่มันดันมาถึงข้างหน้าแล้วจ่าผมไปละ
ลาก่อนหลอดวุฒ
ลาก่อนหลอดไม้
ใช่ลาก่อน super sample ด้วย
ไม่ต้องห่วง ผมตันแล้ว คือแล้วหลอดแม่งบอกไปตอนที่แบบว่าพายุแม่งเข้าพอดี
ไม่เราบอกว่าเลยนะเดี๋ยว <laughs> หลอดไม่ไปตอนพายุเข้าไม่พอเหี้ยเราปล่อยให้มันดันเข้ามาลึกด้วยพี่เหี้ย
แต่เมื่อกี้ช็อตที่บอกว่าหลอดเดี๋ยวผมไปเก็บนั่นคือผมหันมาคือพี่เบนนั่งอยู่ในยานแล้ว
ใช่
ผมก็เลยบอกเอองั้นกูขึ้นเลยแล้วกัน
คือกลัวก้าวขึ้นยานตอนมันพูดเสร็จปุ๊บกูเข้ายานไปแล้วกู เออช่างแม่งไหนๆแม่งก็พายุมาแล้วไปไล่สัตว์
เออกูก็ขึ้นตามไปแล้วกันนี่
ทุกคนแม่งแบบเตรียมตัวออกจากดาวนี้พร้อมแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้โหแล้วมันโอ้โหโดนกูที่อยู่ข้างหลังโอ้ยกอด
ไม่มีคนเลยโอ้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 ย
ตัวพับเลยโอ้โหรอบสองไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ตัวพับเลย คือมันยิงไงพวกนั้นอะแต่แม่งมีสายแม่งมาโดนเราไอ้เหี้ยเอาเรื่องเกิน
นั่นเลย
เหี้ยนี่มัน คงมีใครสักคนในพวกเราเป็น The Thing แน่ๆกูไปดู fan fiction มา
คืออะไรวะ
จริง
เดอะติง
จริงไง
อ้าว
หนังโคตรเก่า
เฮ้ยหนังโคตรดี คือทำให้ตอนเด็กๆเนี่ยไม่กล้าไปขั้วโลกเหนือเลย
เฮ้ยตอนเด็กๆทำให้ผมเด็กๆไม่กล้าเข้าบ้านหิมะเลยว่ะพี่
ทำยังไงพี่ตอนนี้พี่ก็ได้ไปโคโลกเหนือ
<laughs> ดิสนีย์แลนด์นะ
กลัวเกิน เอาล่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้วยิง
เกาะดิเกาะไอ้เหี้ยไปเกาะบน
แต่ติงแม่งเป็นอโมอัสมันที่มาก่อนงานอะ
เออแล้วกูโดนเอ็กซ์ซีที่อะไรวะ
เอ้า
เออ
มันเดินไปตั้งแต่เมื่อไหร่ตรงนู้นนะแล้ว
งง
เออ
<laughs> คือหลอดวูดมาตายปุ๊บหันไปแล้วก็มี Hellbomb ระเบิด
ใช่
นั่นดิ
กูต้องจัดเรียงความรู้สึกยังไงก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs>
โอ้เฮียพอเป็นปีศาจเท่านั้นแหละเฮีย
เฮ้ยคือมันนานมันต้องไอ้เหี้ยสิ่งนี้ไปเคลียร์ต่อยากกันเนี่ยนานจังเลยวะ
นานเนี่ยนะ
ปีศาจโอริโอแล้วมันมีผลอะไรบ้างอะ
ก็ทำให้มองไม่เห็น
อ๋อ frame rate กูหายไปครึ่งหนึ่งอะ
มันจะหายได้ยังไงวะไอ้เหี้ยมันทำให้มึงมองไม่เห็นมันต้องเพิ่ม frame rate ดิ
หายอะไรปรับไฮเล่นเหรอ
มันปรับ particle ไว้สูง หนีไม่ทันเหรอ
กูกำลังลงทิกเกอร์อีกอันหนึ่ง
โอ้
เฮ้ยเฮีย turret ไอ้เพชรถอยมันมี turret
ฮะ
สุดยอดเลย L4 วิ่งผ่าน
นั่นเป็นอมตะ
เออไอ้เหี้ยเอานักงั้นมึงเมื่อกี้ตรงหลังนี่อมตะเนี่ย หลังเปิดนี่แม่
เป็นอมตะก็ใช่ว่ายิงยิงยิงฝ่ายเข้าทุกนัดเลยไอ้เหี้ยปืนกูแม่งกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่มีใครสนใจตัวนี้เหรอ
ไอ้นี่มันใช่ไหมเนี่ยใช่อย่างที่คิดไหม มันจะหันมายิงเราไปเนี่ย
ประเด็นคือไอ้สองคนที่วิ่งไปไม่มีใครสนใจเลยบอล
อือฮึ
พี่โต๊บเรากำลังเป็นเป้าแบบป้อมปืนอันนี้ปะเนี่ย
กูจะบอกว่า
กูไม่ยุ่ง
คนคือไม่มีของที่เอาไว้จัดการมันมึงคิดว่าเอาลองเอามาทะดูก็ได้ถ้าทำ challenge เนี่ยกูทำ challenge ได้ไหม
อะไรนะ mortar ยิงป้อมปืนพังอะ
mortar ไอ้ mortar ทำอะไรนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่ mortar ระเบิดปกติเอาเป็นอันนี้ autocannon ปะทะ turret ยืนดูเลยเนี่ย
เอาเป็นแบบสอง autocannon ปะทะ turret แล้วกัน
นี่ สองเลยเหรอมึงอยู่ใกล้กันเวลามันยิงหายแต่ที่มึงจะแยกเอ้ยเอ้ยทำไมหันมาทางกูอะ
ต้องเป็นทะเลโตะด้วยนะ
หมอบก่อน นี่ไอ้เหี้ยมันหันไปแล้วมันหันไปแล้วมันหันไปแล้วหลบก่อน
โอ้โหเฮีย Detonator ยิงข้างหลังโคตรแรง
ยิงเข้า ยิงเข้าไป
เข้าเข้าเข้าแต่ autocannon แม่งไม่ detect ป้อมปืนอะดิ
ถ้ามันยิงอะไรอยู่อะ
ทุกอะไรทุกอย่างที่ไม่ใช่ป้อมปืนไอ้เพชรมึงอย่าเลี้ยวมาทางกูเลยกูโดนกูไอ้สัส
โอ้พี่มีโล่พี่ไม่ตายหรอกผมว่าจะตาย
ไม่ตายก็เฮียอะไรสัตว์เจาะโลกอะ โอ้ยมันยิงได้เดี๋ยวนี้มันยิงตรงไหนก็ได้เลยยิงเจาะเกาะไอ้สัตว์เจาะเกาะระดับสอง เฮ้ยเพชรลาก่อน
เขาน่าจะทำระบบพีคมาให้ด้วยนะ
อ้า
อืม แบบดิจิตอล
เออครับ
อืม
โอ้
อ้าวโดนอะไร
โดนไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ที่800มันนั่งอยู่ในป้อมปืนไอ้เหี้ยมองไม่เห็น ป้อมไม่อยู่ใน
โอ้
ไม่แอบเป็นลง
ยังไม่ตาย เนี่ยโดน
โอ้
บอลยิงหลังหักใช่ไหม
อืม
ถูกฆ่าด้วยตัวเอง
อ๋อโอ้โหเหี้ยเขาเลย
เพชรปืนกลไม่น่าเข้าต้องน่าจะต้องเป็น
เอองั้น
ระดับ
กูนี่แหละ
มีเดียม
เหลือ90 ตัว มาตามเขาไปมา
ไอ้นี่คือ quest อะไรวะเนี่ย
โอ้ทางโน้นทางโน้นทางโน้นอย่าไปทางนี้
หน้าตาไม่ค่อยคุ้นเลยเว้ย เอ้า
เอ้า
เอา
โอ้โหมึงกูชุบมึงแต่มึงตอบแทนกูด้วยการลงทับหัวกู โคตรเจ๋ง
ผม ผมกำลังตักข้าวกินอยู่
กูน่าจะปล่อยให้แม่ง้
โอ
นอนกินข้าวอยู่ตรงนั้นไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยยานโอ้ยขับยานได้ไหมเนี่ย
ไม่น่าช่วยเลยพี่
บอลระวังนะข้างบนมี
ไอ้
Hellbomb
โอ้ยเฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยเจอแล้วโอ้โหหุ่นยนต์สกายเน็ต
ไอ้ไอ้ โอ้ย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 
เจอแล้ว
โอ้ย
โอ้ frame rate ก็น้อยอยู่แล้วเจอระเบิดอีกเย็ดแม่โอ้ยกูอยากจะกดออกเกมจริงเลย
มึงก็ปรับกราฟิกเป็น low เลยวะ
เออเหี้ยไอ้พวกชอบเล่นภาพสูงๆแล้วรับกับ frame rate ไม่ได้
โอ้
ต้องยิงยังไงมาถึงจะพังวะเนี่ย
โอ้
ไอ้สัตว์
อาร์พีไอ้เหี้ย
จุดอ่อนอยู่ตรงไหนวะทำไมยิงแล้วไม่ค่อยพังแล้วทีวะ โอ้ย เดี๋ยวคุยกันก่อน
เฮียยานบินนี่หว่าเออเฮียยานบินจริงด้วย
ฉันจะบอกให้ก็ได้ว่าวันพีซคือตูดของนามิ
ส่วนผีอยู่ที่ตูดน้ำนี่ไม่ใช่
ซันจิ กับโซโลเป็นเกย์ โอ้ยขอโทษ แกคนจะเป็นแฟนของโซโลเป็นกับซันจินะ เฮ้ยโอ้โหลูกกระสุนไอ้เหี้ย
แล้วยิงจะทำลายมันยังไงเนี่ย
โอ้โห
ที่ไม่ออกบอก500
เหี้ย
ถ้ามันจะลงโดนไม่ได้ไอ้เหี้ย
500ก็เหี้ยมันลอยอยู่มันจะ500อะไรวะ
อ๋อ ทางไงก็คงต้อง RPG เนี่ย
โอ้ต้องเช็คกระสุนเจาะเกราะระดับมีเดียม ต้องเช็คกระสุนเจาะเกราะระดับมีเดียม
ต้องใช้ ไอ้ระเบิดแล้ว
ไอ้ที่แต่ประเด็นนี่คือปืนกลที่มันก็เจาะระดับมีเดียมไม่ใช่เหรอวะทำไมมันถึงเจาะไม่เข้าปืนกลไอ้นี่
แค่ anti-material เท่านั้นนะ
ไม่กูใช้ Dominator ยิงแล้วเนี่ยใช้
ต้อง
Dominator ยิงได้อยู่ โอ้โหเหี้ยเหมือนลังไอ้ที่นั่นเลยแบบปืนไลท์ยิงไม่เข้า
อืม
อืม
มันต้องการสารยิงวะ จำกัดหรือเปล่า
เจอของจริงเข้าไป
โอ้ยมึงโอ้โหตัวนี้ก็แย่แล้ว มึงยังเรียกเพื่อนอีกเหรอเนี่ย โอ้โห
แม่งไปที่จุดเอ็กแซกด้วยนะ
ว้าว
ว้าวหมอลำซิ่ง
ไอ้เหี้ย โอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย อุลตร้าแมน ไอ้สัสมึงโดนกูหลอกล่อแล้วพวกมึงอะ ป่า autocannon อีกทางไอ้สัส
โอ้ยเชี่ยตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอา
พวกแกจะฉลาดกว่านี้
คือไอ้ quest 200ตัวที่เธอมันนับรวมกันสี่คนไหม
นับ
ลูกคนละ 200
ใช่
นับครับนับลงกันครับ นั่นหมายความว่าอะไรกันนะนั่นหมายความว่าอะไรกันนะ
หมายความว่าไม่ค่อยมีคนช่วยยิงเลยใช่ไหม
หมายความว่าอะไรกันนะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีตัวส่งมาให้ เก็บแต้มเลย
โอ้โห พี่กี่ตัวเนี่ยห้าเหรอ
ฮะ
กดไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจกดแท็บขึ้นมา
เชี่ย
แล้วค่อยแท็บแล้วส่งชูมือขึ้นมา
อุ๊ย
บอกว่าเราอยู่ไหนวะเนี่ย
ถ้างั้นใครมีกระสุนเฝ้าตรงจุดนี้ไว้คนนึงแล้วใครก็ได้มากูหน่อยเราไป
ผมเข้าเอง
เข้าเองกินข้าว
ไม่ได้กินข้าว
เดี๋ยวจะไปเก็บแต้มแล้วหน่อยเก็บแต้มปืนให้มันจบๆเลยตอนนี้ น่าจะได้ โอ้บูเทอร์กำลังเอาผมไม่มีปืนแล้วไอ้เพชรให้
ผมมีปืน มีอยู่
นะ
มีนี่ให้อยู่
เอามี
ไหนวะโอเค
บูเทอร์ บอลขวาไอ้เจ้าบอลขวา
อ้าวเหี้ยปลาให้ซ้ายแม่งขวามี
ก็ยืน
โอ้โห โอ้
หน้าที่ของเราก็คือแค่เราจะเพิ่มแต้ม ไว้ให้มันเสร็จ
เป็นอะไร
โห
60ตัว
กูเหลืออีก 60อ่ะเอ้ยเหลืออีก70อ่ะ
เออเท่ากันแหละ
ผมไม่มีปืนด้วยดิปืนไม่
เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกมี
ไม่มี
มึงบอกไม่มีตอนแรก
ที่มีหมายถึงมีไอ้นั่นเอาวิทอไปฆ่าบูเชอร์ให้
ไม่ใช่บอกว่ามันก็ไปเอามาจากเพชรอะ เออ
บอกมา เอาชัตเตอร์มาแล้วพี่เหลือ10 นาทีวะ
ก็เหลืออีก10 นาทีอ่ะเราก็
น่าจะไม่ทันอ่ะ
10 นาทีกับอีก
70 ตัวนะ
70 ตัวเองที่ขายยิงก็จ็อบ
ดอกปืนมามีไหม
เงียบ
พี่
คือถ้าผมวิ่งออกจากโซนนี่คือเครื่องบินมันจะหายใช่ไหม
ใช่มันจะนับถอยหลังมันจะนับถอยหลังประมาณว่าแบบถ้ามันเกินไอ้นี่มันจะมีขึ้นเตือนอยู่มั้ง แต่ในเมื่อเครื่องบินมันลงแล้วนี่ไม่มั่นใจมันจะขึ้นเตือนหรือเปล่า ก็ทาง safe ไว้ก็ ยืนอยู่นั้น
ยืนเข้าไว้
โอ้
เฝ้า
<laughs>
โอ้
กำลังถอยเข้าไปที่รู
ก็ตาย
กลับถอยไปที่รูสปาร์ต้าของเรา ไปส่งกาแฟต้มมาม่าแดกนะ เอาตรง ทางขวาทางขวานี่เพียบเลย ปั๊มทางขวาตัวปั๊มเลย
ทางขวามุมปั๊มเลย
ว้าย เริ่มเยอะเริ่มเยอะ พยายามเก็บตัวเล็กก่อน
เฮ้อ
นอนลงนอนลง เพื่อลด hit rate ใครเรียก supply เหรอ
ฮะ
ทำไม supply มา cooldown ใครเรียก
เออที่เราเรียกตอนอยู่ข้างบนไง
ผมเรียกไม่เรียก
ไม่ใช่มันนานกว่านั้นแล้วไอ้เหี้ย
ผมเพิ่งเรียกไป
อ่า
มันน่าจะก่อนอยู่ในแมปนี่แหละ
ข
ใกล้ๆจุดถอนตัวแหละ
อบคุณ เปล่ากระสุนผมหมดไง
ยูทูบ
ต้องการ supply หรือไม่ก็ใครก็เรียกมันใหม่นั่นแหละ
ได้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  อืม อ่ะทีมสะพายก็มาแล้วนะมาทั้งคู่เลย
โตได้เลย มาเลย
พี่เบนซ์ระวังพี่ออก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 
อะไร
เออ เดี๋ยวโดน supply ทับขา
ไอ้เหี้ยกูเมื่อกี้มึงเห็นกูเป็นเวเกอร์ไอ้สัตว์
นะวะ
โดนยิงโดนที่อะไรไม่ตายสัตว์โดนประตูทับขาตาย
ภาคไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เข้าสุดท้ายไอ้เหี้ยโดนลิฟต์ทับตายไอ้เหี้ย
สัตว์มึงหลบแบบดิจิตอลแน่นานไอ้เหี้ยโดนประตูทับ
ภาคเจ็ดภาคหกเหรอ
พี่
ขาตาย
ผมเสร็จแล้วนะ เสร็จกันนะ
เสร็จแล้วเหรอโอเคบอลที่เหลือแค่มึงละ
เออไปเก็บตาหน้าก็ได้มั้งเพราะเรายังน่าจะหนีพวกเหลืออีก
ไม่เอาตอนนี้เลย
เหลือกี่ตัวมึงไม่เสร็จในตานี้ไปเลยเนี่ยเหลือตั้ง5
สิบกว่าตัว
นาที
90 8 11ตัว
แล้วเดี๋ยวทำไมมึงเหลือ70ทำไมมันเพิ่มขึ้นมาเป็น
ฮะ
ไม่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 93อีกเจ็ดตัวเจ็ดตัวเจ็ดตัว
98 นอนนอนนอนยิงไปเร็ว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  โอ๊ย เวท reinforcement กูหน่อย
สามตัว
ยิงตัวเล็กยิงตัวเล็ก
ผมเรียนพอแล้ว
เน้นยิงตัวเล็ก
เฮ้ยต้องให้บอลยิงนี่หว่า
ใช่ให้บอลยิง
เออ
คนอื่นยิงก็ได้อะ
ไม่ได้
ไม่
คนที่ quest เสร็จแล้วมันจะไม่นับ
เพราะหลอดเสร็จไปแล้วอุ้ยเกือบตาย
เฮ้ยขวางทางให้มึงจะทำน้องบอลนะ
เหลือตัวเดียว
ถอยกลับไปที่ยาน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วถอนตัวถอนตัว
Fall back
โอ้กูตายไม่ได้ sample เยอะ
กัปตันคิดว่าเสร็จยัง
โหจะว่าไป sample กูก็หล่นตรงนั้นเต็มเลยด้วย
ไม่เป็นไรผมเต็มละ <laughs> เฮ้ย Blizzard War จะทำให้ใน
เดี๋ยวผม
turn นี้ไม่สามารถเสีย life ได้มากกว่าหนึ่ง
ถ้าผมล้มเหลวในการเก็บ sample ไปเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนดันขนาดนี้ไอ้ร้อยเหรอ
ผมไม่ได้เกี่ยวกับ จ่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะแต่มันดันมาถึงข้างหน้าแล้วจ่าผมไปละ
ลาก่อนหลอดพุทธ
ลาก่อนหลอดไม้
ใช่ลาก่อน super sample ด้วย
ไม่ต้องห่วง ผมตันแล้ว
อันนี้คือเสียงที่เป็นเอเลี่ยนใช่ไหมหรือว่าคุณเหตุการณ์
ใช่
ใช่ใช่เป็นเอเลี่ยน
สวัสดีชาวโลก
อ่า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 
เป็นอันเป็นหนอกไปแล้ว
จะบอกว่าไอ้เหี้ยไปก่อนเลยสัตว์กูไม่ไหวละสัตว์ปวดขี้
บอลแบบไม่ไหวแล้วอะ
ว่ะโดน
บอล
พอดีเดี๋ยวมา
ดีดแล้วกันเลยเปิดคอนโทรลเลย
ไอ้เหี้ยแต่กูอยาก
I have control.
จะบอกว่า มึงเป็นหัวห้องไม่ใช่เหรอ?
มึงเป็นโฮป